ศึกษาในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นระบบที่ทำลายคน ทำลายชาติ คนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยเขามีศักยภาพที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง แต่พอไปเข้าโรงเรียนปุ๊บปรากฏว่าเขาทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็น นั่นคือการสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่น่าเสียดายมาก เราน่าจะมีคนที่มีคุณภาพออกมาคิดนั่นทำนี่สร้างนั่นสร้างนี่แต่ปรากฏว่า จบออกมาแล้วทำอะไรไม่เป็นทำเป็นอย่างเดียวคือขอเงินพ่อแม่ ซึ่ง ถ้าจะสร้างคนให้ทำอะไรไม่เป็นทำไมเราต้องจ่ายเงินถึงสี่แสนล้านบาทต่อปีครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าระบบเราไม่ได้พัฒนาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก แต่ระบบการศึกษายังสอนเหมือนเดิมอยู่
เห็นด้วยกับ การระบบการศึกษาไทย ทำมีการสูญเสียหรือว่าการเรียนทำร้าย ครอบครัว ทำร้าย การงานทำร้ายอาชีพทำร้ายสังคมทำร้ายประเทศชาติทำร้ายโลก เพราะเนื่องจากการ เลือกเรียนผิดเลิกเรียนตั้งแต่หนึ่งผิดโมเดลสองผิดมิติเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกคนชอบจะมองข้ามเราเคยทำงานวิจัยแล้วว่าในจำนวนเจ็ดคนคนที่เรียนถูกจริงๆเอาไปใช้ได้จริงเนี่ยมันมีแค่สองคนนอกนั้นห้าคนเละเทะการลงทุนเสียหายมากมาย วันนี้เราอยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเรียนคือการ memory จิตผิดทำให้คนคิดเป็นอริเกิดปัญหาต่อสังคมประเทศชาติครอบครัวและบ้านเมืองต่อโลกอย่างมากนี่คือปัญหาของการศึกษาครับ ครับเห็นด้วย สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค ห้าจี และยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้เราต้องใช้ระบบเรียกว่า ด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอนหนึ่งให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัวสองให้เลือกมิติเวลาสามให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือสามอย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง